เออ ยังล่ะคือยังหวานคือเก่าหั่นล่ะ บ่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เต้ยลาแล้วจักหน่อยพี่ก็สิเก็บของ เก็บไปก็สิกลับบ้านกับมื้อนี้ไปพุ่นละไกลอยู่ เออ ยังรักคือเก่าหั่นล่ะ เนี่ยเขาเก็บของกันนี่6 โมงเช้าเลิกตลอด จ้าสอดแจ้งจ้า เหมือนเดิม
อายทนนั่งเฝ้า
เหมือนเดิมบ่เปลี่ยนแปลง
ตอนที่เขาโทรมาจีบน้อ
จังซั่นล่ะจังสิเห็นนั่นล่ะ
ง มื่นตามอง
บ่เคยเปลี่ยนแปลงจักเที่ย
มอง
เอออยู่จังไดก็อยู่จั่งซั้น
เบิ่งน้องรับสายผู้บ่า
อดหนีแน่นะ
ว
กูกำลังบอกโทรศัพท์กับลูกกับหลานนี่แหม่ เต้ยแล้วล่ะมึงสิไปแล้วก็แบบไปทำไม หนี วุ่นวายตลอด
อายทน
ที่ว่าไอ้หาสแตกแม่มึงหยัง กูว่ากูเลยสิเด็ดยินในโทรศัพท์แต่ว่ากูเบ้าบ่มวนอีก เออโอเคได้ล่ะพอดีหมากันมันมากินข้าวต้มอยู่นี่ก็เลยไล่มันหนีไปและล่ะบ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บ